ก็คือว่าเอาจริงๆแล้วนะฮะในการดูนางงามเนี่ย ก็คือดูทุกเวทีนะฮะดูเวทีที่มีแต่ค่อยแยกไม่ออกแล้วนะฮะว่าเฮ้ยเวทีไหนคืออะไรในโลกใบนี้ทำไมมันเยอะเหลือเกินก็ดูทั่วๆไปนะฮะไม่ได้เป็นกูรูนางงามแต่อย่างใดนะฮะก็เหมือนทุกคนทั่วไปทางบ้านนั่นแหละ เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบไม่คาดคิดเหมือนกันนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะฮะว่า Miss Grand มันเริ่มต้นในปี สองพันสิบสาม ใช่ไหมฮะเราก็ดูทางทีวีก่อนนะฮะแต่ว่ามีโอกาสนะฮะไปดู Miss Grand นะฮะใน ช่วงเวลาที่เป็น Grand Inter ในปีแรกซึ่งตอนนั้นเขาเก็บตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยทำรายการวิทยุอยู่แล้วเขาก็เชิญไปดูที่ ห้าง Promenada เชียงใหม่ในรอบ National Costume นะฮะของ Miss Grand International นะฮะแล้วก็ก็ดูมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็บังเอิญเนี่ยได้เข้าไปกลุ่มที่ชื่อว่า Miss Grand Pageant Group ซึ่งเป็นกลุ่มแชทของ Facebook ในตอนนั้นซึ่งอย่างอย่างที่หลายๆคนทราบว่าสมัยนั้นเนี่ยมันจะมีกลุ่มอันเนี้ยอยู่อันเดียวเท่านั้นนะฮะก็เข้าไปก็ได้บังเอิญรู้จักนะฮะกับน้องรูมนะฮะที่เคยเป็นช่างภาพของ Miss Grand พี่ต้องรามสิตาแล้วก็ ครูนิวราชบุรีนะฮะก็เลยมีโอกาสจับพลัดจับผลูอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆนะฮะที่เรียกว่าแก๊งนางฟ้าแก๊งแรกเลยที่เป็น เอฟ ซี ของ Miss Grand นะฮะรวมไปถึงว่า ในตอนนั้นเนี่ยก็คือถูกชักชวนนะฮะให้เข้ามาดูการประกวด Miss Grand ที่กรุงเทพซึ่งตอนนั้นพี่ละนาอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะก็ไม่ไม่เคยดูนางงามมาก่อนแล้วก็จะมีพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้ชวนนะฮะให้มาดู Miss Grand ในปี สองพันสิบห้า สมัยของปอใหม่รัติกรคุณโสมนั่นเองฮะ เออเธอจะเมาเรื่องนี้ไปมันก็สู้ชีวิตดีเหมือนกันนะเอาดีๆก็คืออย่างที่บอกไปว่า ตอนนั้นเนี่ยเราก็ต้องบินมาดูใช่ไหมแล้วอยู่วันสองวันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็กลับเชียงใหม่ไปจนมากระทั่งถึงในปี สองพันสิบห้า ที่ได้ดู Miss Grand Thailand ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็กลับบ้านไปคือตื่นตาตื่นใจมากว้าวมากไม่เคยดูการประกวดนางงามในระดับประเทศแบบนี้ใช่ไหมฮะรู้หรือเปล่าว่าการมางานแถลงข่าวในครั้งนี้เนี่ยคือยังไงคือเราต้องบินมาใช่ไหมก่อนงานอ่ะหนึ่งวันบินจากเชียงใหม่นะเธอลงทุนมาก แล้วก็ ไปงานเลี้ยงนะฮะที่โรงแรมโนโวเทลสุวรรณภูมิตอนนั้นเขาก็เก็บตัวกันที่นั่นเขามีดินนงดินเนอร์เราก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไร แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาก็ไปที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะตรงลานกิจกรรมตอนนั้นเขาจำได้เลยว่าเป็นการเปิดตัวผู้เข้าประกวดแล้วก็มีลีกาเซียมาเดินแล้วพี่ต้องเนี่ยก็ให้เข้าไปนั่งนะฮะในโซนของของสปอนเซอร์กับพี่ต้องโหเราคือตื่นเต้นมากจริงๆในตอนนั้นนะฮะนั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้ได้เข้าร่วมของ Miss Grand แล้วก็พี่ต้องรัมสิตาเนี่ย ก็แนะนำให้รู้จักกับครูนิวราชบุรีใช่ปะหลังจากนั้นก็แนะนำให้พี่วัดรู้จักนะฮะโอ้โหเราก็รู้สึกตื่นเต้นมากว่าคุณวัดเนี่ยเขาก็เป็นพิธีกรชื่อดังเราเห็นเขาในทีวีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เขาน่ารักมากๆแบบกินข้าวหรือยังกินข้าวไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาข้าวให้กินนะอะไรเขา take care ดีมากเลยเราเป็นใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยฮะพอแถลงข่าวเสร็จแล้วคุณรู้เปล่าว่าเราทำยังไงในค่ำคืนนั้นเราก็บินกลับเชียงใหม่เลยนะฮะสุดยอดมากแล้วพี่ต้องก็บอกว่าเออเนี่ยมามามาช่วยงานเปลี่ยนเสื้อผ้า ชุด Opening Dance ให้กับนางงามต่างๆไหมเห็นล้านนาภาษาอังกฤษพอพูดได้นะฮะแล้วก็เออจำชื่อนางงามได้หมดเลยได้ตอบรับไปแล้วพี่ต้องก็ เอาเข้าไปในงานเพื่อไปช่วยงานนะฮะ อืมรู้สึกว่าเฮ้ยมันตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็มีโอกาสเจอกับแม่แขกครั้งแรกแต่จำไม่ได้นะฮะเพราะแม่แขกตอนนั้นเราจะถ่ายซีนเปิดตัวนะฮะโดยที่มีลีกาเซียกำลังจะสวมมงถอดมงอะไรเงี้ยในตอนนั้นนะฮะซึ่งก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันนะฮะกับการเริ่มต้นที่ไปช่วยพี่ต้อง เปลี่ยนชุด Opening Dance ที่ Miss Grand International สองพันสิบห้า ครับ เอาจริงๆแล้วนะฮะอย่างที่บอกไปว่าการเริ่มต้นเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มของเขาก่อนก่อนที่จะรู้จักพี่ๆทุกคนที่นี่นะฮะ ก็เข้าไปในกลุ่มที่ชื่อว่า Miss Grand Pageant Group ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะมีน้องรูมนะฮะดูแลอยู่นะฮะซึ่งซึ่งเป็นช่างภาพเก่าเนาะ แล้วก็ครูนิวราชบุรีรวมถึงพี่ต้องด้วยนะฮะเราก็ได้เข้าไปกลุ่มนั้นก่อนนะฮะจนแบบว่าเฮ้ยตอนหลังคนก็เยอะมากๆแล้วมันมีเรื่องดราม่าอะไรในกลุ่มก็คือเยอะพอสมควรอยู่นะฮะแล้วก็อันนั้นคือเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆนะฮะแต่ว่าพอในตอนหลังเนี่ยก็ได้มีการมาตั้งนะฮะมาตั้งเพจนะฮะกับกลุ่มที่ชื่อว่า Miss Grand Pageant Insider โดยมีพี่ต้องรังสิตานะฮะเป็นผู้ ที่ปรึกษาให้กับให้คำปรึกษากับเรานะฮะพร้อมกับคุณนิวด้วยเนาะเพราะว่าเขาก็อยู่กันมา กับบอสเนี่ยตั้งแต่แรกนะฮะที่เขา มีเวทีซูปรามาร่วมอินเตอร์คอนมาร่วมก็พี่ต้องกับนิวเนี่ยเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ในตอนนั้นนะฮะหลังก็เลยมีการเริ่มนะฮะทำ Miss Grand Pageant Insider นะฮะซึ่งคือเริ่มต้นสร้างกันขึ้นมาจริงจังเลยในปี สองพันสิบหก นะฮะอันนี้คือจริงๆแต่ว่าถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราอยู่ Miss Grand Pageant Group มาก่อนฮะ เป็นว่ามันมาไกลมากๆเลยนะฮะต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆนะฮะกับการสนับสนุนเพจ Miss Grand Pageant Insider นะฮะซึ่งจากวันแรกเราก็ไม่มีใครดูเลยจริงๆนะฮะก็คือพยายามทำมาเรื่อยๆนะฮะหลายปีที่ผ่านมาเลยนะฮะก็ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะประมาณ หนึ่ง แสนเจ็ดหมื่นหกพัน คนนะฮะที่ได้เข้ามา follow กันนะฮะบอกตรงๆว่าเราไม่ได้เงินอะไรเลยนะฮะแต่ว่าในตอนนั้นเราก็ทำเพราะว่าเราชอบด้วยแล้วก็ เป็นอะไรที่มันเข้าถึงง่ายฮะตั้งแต่บอสลงมายันนางงามน้องๆทีมงานเลยนะฮะ Miss Grand Pageant Insider เดินทางมาถึงวันนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆคนเป็นพี่ต้องรามสิตานะฮะแม่แขกนะฮะแล้วก็พี่เต้ย พี อาร์ นะฮะแล้วก็น้องเชอรี่น้องแวนอะไรอย่างเงี้ยฮะในทีมงานใน Miss Grand Thailand ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องขอบคุณบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลด้วยนะฮะที่อนุญาตให้พี่ลนาเนี่ยได้เข้าไปร่วมเหตุการณ์สำคัญสำคัญอีเวนต์ต่างๆที่มันแบบเฮ้ยทำไมเขาให้เพจแบบ no name มากเข้าร่วมตลอดไอ้ที่โดดเด่นสุดๆเนี่ยก็คืออ่า Miss Grand Pageant Choice Award ที่ให้มอบในวันอ่า Prelim อ่าก่อน Prelim โทษทีฮะคือแบบวันซ้อมใหญ่เราก็คือเป็นความปลาบปลื้มมากๆนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณณวัฒน์ก็ได้เป็นคนแบบให้แนวทางว่าเอ้ยอ่าพี่ล้านนาควรจะทำรายการนะควรจะไลฟ์คุยกับแฟนนางงามนะแต่เราตอนนั้นเราก็ไม่กล้าเพราะว่า เราไม่รู้ว่าใครจะชอบเราหรือไม่อะไรต่างๆต้องขอบคุณบอสณวัฒน์ด้วยนะฮะที่ ที่ให้โอกาส Miss Grand Pageant Insider นะฮะขอบคุณพี่ต้องด้วยละกันนะฮะที่แบบว่าเฮ้ยดูแลแบบเราเป็นอย่างดีแม่แขกนิวราชบุรีอะไรแบบนี้ฮะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่แบบเดินทางร่วมกันมาจนถึงปีนี้เป็นปีที่สิบของ Miss Grand นะฮะซึ่งเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของพี่ล้านนาแต่ถ้า อี พี ต่อไปนะฮะก็เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องราวในยุคตอนนั้นว่าเฮ้ย Miss Grand เป็นอย่างไรแล้ว ในวันนี้มันเป็นอย่างไรกับความที่เขาประสบความสำเร็จแล้วกับ Miss Grand แต่พี่ล้านนาก็ไม่ใช่กูรูหรือคนดังยังไงนะฮะก็ยังคงมีช่องเล็กๆที่มีความรักต่อ Miss Grand แล้วก็จะทำต่อไปนะฮะ